สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับร้าน Tzarbikeshop นะก็คันที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้ก็จะเป็นตัว cbr หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับผมแล้วผมก็อยู่กับช่างหน่อยเช่นเดิมนะ ก็วันนี้เรามาทำอะไรกันดีครับผม
ครับวันนี้มาติดตั้งท้ายสั้นนะครับแบบกดนะครับจากแบรนด์คอยบินนะครับ
อ่าครับผมท้ายสั้นตัวนี้ก็จะเป็นตัวน้องใหม่ของทางร้านเลยนะครับผมมันก็จะเป็นกลไกแบบว่าพับได้แบบกดนะครับผมโดยจะไม่มีเป็นตัวแม่เหล็กนะจะเป็นตัวกลไกสปริงดีดที่สามารถกดพับเข้าออกได้เลยนะครับผมก็จะติดตั้งยากง่ายยังไงเนี่ยไปดูกันเลยดีกว่าครับ อ่าตัวท้ายแบบกดตัวนี้มันก็จะมีจุดยึดแบบไม่ตายตัวนะครับผมก็สังเกตดีๆมันก็จะมีร่องสำหรับยึดนะครับหลายช่องนะครับผมก็สามารถใส่ได้กับรถเกือบทุกรุ่นเลยนะก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมมาติดตั้งให้ดูกับ หกห้าศูนย์ เอฟ กันก่อนนะครับผมอ่าตัวนี้ติดตั้งยังไงดีครับช่างหน่วย
ติดตั้งให้ดูนะครับ ร้อยน็อตขึ้นไปก่อนนะครับ ทั้งสองตัวนะครับ
อ่าครับผมตัวนี้ก็แนะนำให้ร้อยขึ้นจากล่างขึ้นบนเสมอนะครับไม่งั้นมันจะพับแล้วติดหัวน็อตนะ อ่าแล้วพอนี้เราก็ร้อยเข้ากับจุดยึดของตัวท้ายเดิมของรถได้เลยนะครับผมแล้วเราก็ไขน็อตประคองไว้ก่อนนะ
ล็อกประคองไว้ก่อนนะครับยังไม่ต้องล็อกแน่นนะ
อ่าตัวนี้ทำไมถึงแนะนำไม่ให้ล็อกแน่นไว้ก่อนครับ
เพื่อ เราจะขยับปรับตัวท้ายได้นะครับ
อ่าเอาไว้ให้สำหรับว่าเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาให้ตรงกับตัวท้ายของรถนะครับผมไม่งั้นถ้าเรายึดแน่นไปเลยเนี่ยแล้วท้ายเบี้ยวเนี่ยมันก็จะเสียเวลานะครับ อ่าแล้วก็พอได้ระดับแล้วเราก็ไขให้แน่นได้เลยนะครับผม ตัวนี้จริงๆมาสามารถติดตั้งยึดได้ทั้งสี่รูเลยนะครับผมแต่อันนี้ผมก็ติดตั้งให้ดูเป็นสองรูนะก็สามารถติดตั้งได้แล้วนะครับผมตัวนี้แน่นแข็งแรงแน่นอนนะอันนี้ผมก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วท้ายตัวนี้มันทำอะไรได้บ้างครับ
สามารถพับเข้าออกได้นะครับโดยจะมีสลักอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็กดนะครับ กดตัวท้ายนะครับปุ๊บแล้วก็พับ นี่
อ่าตัวนี้ก็ใช้งานง่ายๆเลยนะครับผมแค่กดแล้วก็พับเข้าไปให้ดังแก๊กนะมันก็เข้าล็อกมันนะครับผม
อ่า อ่าตัวนี้แข็งแรงนะครับท้ายไม่ตกแน่นอนนะครับ
อ่าตัวนี้ช่างหนุ่ยดึงแรงๆนะจนรถโยกก็ยังไม่ร่วงเลยนะครับผมเพราะว่าเป็นสลักนะไม่ร่วงแน่นอน อ่าแล้วออกยังไงครับ
อ่าออกนะครับกดกดตัวเดิมนะครับกดตัวท้ายตัวเดิมนะครับตัวนี้
อ่าพอกดเราก็ปล่อยออกได้เลยนะครับผมมันจะมีเป็นตัวสปริงผลักเด้งออกนะก็สังเกตดีๆมันจะเป็นสปริงอยู่ตรงนี้นะครับผม แล้วตัวนี้ท้ายมันจะตกไหมครับท่านเวลาใส่ป้ายหนักๆ
อ่าตัว อ่าไม่ตกแน่นอนนะครับ แน่นแข็งแรงนะครับ อ่า
อ่าตัวนี้กดแรงๆจนรถโยกก็ยังไม่ร่วงเลยนะครับผมอ่าแล้วตัวนี้มีของแถมอะไรอีกบ้างไหมครับ
อ่าตัวนี้จะมีเป็นชุด ไฟสองป้ายนะครับอ่าจะที่จะมีรูยึดอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มี อ่าตัวขาจับไฟเลี้ยวนะครับ
ครับผมไอของสองชิ้นนี้ก็จะมีแถมไปในชุดไปให้เลยนะครับผมแต่อันนี้ผมไม่ได้มาติดตั้งให้ดูนะก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการติดตั้งตัวท้ายสั้นแบบกดตัวใหม่ของทางร้านเลยนะครับผมตัวนี้ก็ติดตั้งได้ง่ายๆเลยนะแล้วก็อย่างที่ผมบอกนะครับผมตัวนี้สามารถติดตั้งได้กับรถหลายรุ่นนะแต่ว่าวันนี้ผมมาติดตั้งให้ดูกับ หกห้าศูนย์ เอฟ ให้ดูก่อนนะครับผม อ่าแล้วก็เหมือนเดิมสำหรับใครที่สนใจคลิปแนวนี้หรือว่าต้องการดูเป็นของชิ้นไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมผมก็จะพยายามหาตัวรถใหม่ๆหรือว่าของสินค้าใหม่ๆมารีวิวให้ดูกันนะครับผมก็วันนี้ผมกับช่างหน่วยขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามพร้อมกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปต่อไปของทางร้าน Tzarbikeshop นะครับ